ก็ดีแล้วแหละครับ
อะไรนะ
ดีดีแล้วล่ะ
เริ่มแตกใบแล้วจ้ะ
เริ่มแตกใบ
เริ่มดีแล้วเนาะ อันนี้
ที่ตัดแต่งกิ่งเป็นไงบ้างคะคุณลุง
ที่ตัดแต่งกิ่งมันก็แตกใหม่เนาะ
เอาไว้นั้นนะจ้าไว้นั้นแน่ไว้ที่มันนะจ้า
แตกแตกใหม่เป็นพุ่ม
มันก็จะไม่เป็นยังไม่เป็นพุ่มเพราะผมไปเจอผมไปดูในนั่นไงไอ้เพลี้ยไอ้ เพลี้ยไฟลายแดงนะ
อ๋อ
ผมไปโดนพอดีไปไปเคาะหน้าโทรศัพท์ดูพอไปเจอเขาก็ ถึงได้สองสองร้อย
ถึงได้เอายา ครับ
สองร้อยซีซี
ครับ
แล้วก็ฉีดทั่วโคนเลย ฉีดดินเนี่ยฉีดดินเนี่ยนะ
อ๋อ
รากโคน
ราดโคนนะฉีดดินนะ
ดีดีขึ้นใช่ไหม
ดีพอพอฉีดได้สองวันเนี่ย
นี่จ้าไปใช้ข้าวด้วยจ้ะ
ใบมันจะเป็นมันเลย
อืม
ใบจะเป็นมันเลย
ไม่ได้จ้ะ
เท่าไหร่นะ
เมื่อก่อนใช้
ขวดหนึ่งต่อ
ใช้จ้ะ
ไม่ใช่อ่าน้ำยี่สิบลิตรผมใช้ ที ดี ไอ อาร์ ดี เนี่ยสองร้อยซีซี สองสองร้อยซีซี
อ๋อ
โอ้
ผสมใส่ไปเลย
จ้าถูกต้องป่ะจ้ะ
อืมฉีด
ผมผมคำนวณดูแล้วว่า
ฉีด ฉีดโคน
ฉีดโคนเลย ฉีดโคนแล้วก็สองพอสองวันเนี่ยสังเกตดูใบจะเป็นมันเลย
ไม่ ไม่ ไม่ได้ยกแบบเตอร์บอกฉีดเลย
อืม
ผมไม่ได้หยดแบบเดียวเดียวด็อกเตอร์บอกผมผมหยดเดินหยดไม่ไหวผมมันหลัง
จ้าฉีดเลย จ้าไม่ได้ยอด
อืม
ไม่ดี
อืม
ผมก็เลยสะพายแล้วก็
จะได้พอดีเลยจ้าแบบนั้น
ฉีด
ได้
ฉีด
เข้มข้น
เข้มมันก็เข้มข้นอ่ะมันก็เข้มข้นอ่ะ
อืม
เราผสมแบบเข้มข้น
สองร้อย สองร้อยซีซี
อ่า
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ใบเป็นมันเลย
เป็นสองวันสองประมาณสองวันเนี่ยเราสังเกตดูว่าใบมันจะเป็นมัน
อืม
โดยโดยที่ไม่ได้ฉีดใบถ้าฉีดใบนี้ทุก อ่าทุกหนึ่งอาทิตย์ฉีดใบ
อืมอืม
ฉีดใบทุกหนึ่งอาทิตย์
อ่า
ฉีดวันฉีดครั้ง
นาข้าวเริ่มใช้แล้วเหรอ
<laughs>
มันตั้งแต่ถวายฟางเลย
แต่ แต่ช่วงช่วงแช่ข้าวก่อนที่จะไปหว่านเนี่ยนะ
ครับ
ผมใส่เนี่ย คนคนมาหว่านข้าวเนี่ยจะบอกว่าโอ้โหทำไมงอกดีจังซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าเราใส่เราใส่ตัวนี้
อ่า ราก รากยาว
คือเราพอเราเราแช่ใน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 ถังในในนั้นนะในในบ่อแล้วก็เนี่ยใส่ไปสองฝาสองฝาเขาเนี่ย
แตก แตกเร็ว อืม
ก็แนะนำญาติญาติล่านมาบ้างก็บอกว่า
เขาบอกแพงเขาบอกไม่ไหว
อืม